สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังชั่งนะครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีณประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับเริ่มแข่งขันบ่าย สองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ นัดนี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์นะครับเป็นการพบกันระหว่างบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้ม จะพบกับไนท์ฮอคราชานนท์ ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เป็นทางฝั่ง เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทย จะพบกับสุดลักเล็กเกียรติสมนิดหรือเจ้าเด่นพรเพชรนะครับ ส่วนคู่รองของรายการครับสูงยาวด้วยกันทั้งคู่ครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งเดชพานุสอพงษ์อมร จะพบกับเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย และคู่เอกนำรายการครับต่างศึกต่างสายชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างพันศักดิ์ววันทวีไฟนี้ต้อนรับการมาเยือนของเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูนะครับขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อกสองให้มากกว่าราคาต่อรองภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สนใจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้ม นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับมวยจากอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผลงานฟอร์มหลังของบุเรงนองครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ในรายการวัน จากนั้นไปแพ้คะแนนให้กับรวยชัยพอพิมพ์อ่อนครับที่ราชดำเนินนะครับเมื่อ มิถุนายน หกแปด แล้วก็หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่สามเจ้ารวยชัยพอพิมพ์อ่อนครับแก้มือได้ที่ช่องเจ็ดเมื่อเดือนกรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมา ส่วนผู้ชกทางขวามือเกมน้ำเงินครับรายนี้คือเจ้าไนท์ฮอคราชานนท์นะครับหรือเจ้ายอดเพชรเดิม นักชกวัย สิบเก้า ปีครับมวยจากอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของไนท์ฮอคนะครับ ช่วงหลังที่เคลื่อนไหวในเมืองกรุงก็มีชนะคะแนนเจ้าชายใหญ่วอสุขสันต์นะครับที่ช่องเจ็ดไฟนั้นชกหลังคู่เอกนะครับชกสามยกแล้วก็ไฟหลังสุดนี้ไปแพ้คะแนนให้กับไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับบุเรงนองขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ รูปร่างช่วงชกในสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรส่วนคู่ชกเจ้าไนท์ฮอครายนี้มาขึ้นเชิงได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด นะครับรูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ราชานนท์ครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกันเนื้อตัวดูดีครับดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วพอๆกันคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่บุเรงนองเป็นมวยขวาเตะนำต่อยตามอาวุธหนักแรงครับรายนี้นอกในบุเรงนองสู้ทุกลูกแต่เวลาเจอมวยฝีมือบางครั้งก็ออกลูกลังเลเหมือนกันนะครับส่วนคู่ชกทางด้านไนท์ฮอครายนี้เป็นรุ่นน้องครับเป็นมวยขวาฝีมือเชิงดี ตั้งรับเก็บกันครับดักเตะดักแทงรายนี้ครบเครื่องเลยครับชิงทำและป้องกันตัวแต่ว่าลูกบู๊ลูกดุดันนี่จะดูเป็นรองนะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้ตลาดทรัพย์นี่เปิดเข้ามาอยู่ที่เสมอเจ้าไนท์ฮอคนะครับแต่เมื่อปีที่เป็นแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าบุเรงนองนะครับบุเรงนองรายนี้แกเป็นประเภทเดินเตะเดินต่อยอะครับจิ้มหน้าจิ้มท้องแล้วบุเรงนองแกบุกบูสู้ดีนะครับมีความพยายามสูงด้วยอาวุธหนักแรงครับต้นๆก็เตะขาเจาะยางมีหมัดต่อยหน้าต่อยท้องตัดลำตัวครับโดนต่อโดนดอกต่อดอกเนี่ยมองดูว่าลุ้นได้ตลอดเลยนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งบุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มมองว่าชนะเจ้าไนท์ฮอคราชานนท์นะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือ Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยครับ นักชกดาวรุ่งวัยสิบห้าปีครับมวยจากดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผลงานฟอร์มหลังของ Facebook ครับรายนี้เริ่มจากแพ้คะแนนให้กับคีเรียนผู้มันม่วงที่ช่องเจ็ดนะครับ จากนั้นมาเสมอกับปูตินสอเทียนโพที่ช่องเจ็ดและหลังสุดชนะคะแนนเจ้าปูตินสอเทียนโพที่ช่องเจ็ดครับเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานสามไฟหลังของ Facebook ที่สามมวยช่องเจ็ดแห่งนี้สามไฟสามรสชาติเลยนะครับ ส่วนช่วงทางขวามือเกณฑ์น้ำเงินครับรายนี้คือสุดลักเล็กเกียรติสมนิตหรือเจ้าเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับรุ่นพี่ครับมวยจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาผลงานฟอร์มหลังของสุดลักเล็กรายนี้ก็มีแพ้คะแนนให้กับแสงศักดาบอยท่าฉางนะครับที่สุราษฎร์ตั้งแต่ธันวาคมปีหกเจ็ดแล้วก็จากนั้นครับเข้ามาเมืองกรุงครับมาชนะคะแนนเจ้าเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนมีนาคมหกแปดที่ผ่านมาช่วงต้นปีนะครับแล้วก็หยุดหายเรือสังเวียนไปพักใหญ่ๆเลยนะครับคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับ Facebook ขึ้นเชิงได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นวพลควายงามที่กาฬสินธุ์นะครับส่วนคู่ชกทางด้านสุดลักเล็กมาขึ้นเชิงได้ หนึ่งร้อย สิบสี่จุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสอสันเพชรที่จังหวัดสงขลานะครับคู่นี้เมื่อช่วงเช้าต่างฝ่ายต่างมาหย่อนกันไปคนละนิดคนละหน่อยนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยเป็นมวยที่รูปร่างดีทั้งคู่แต่ถ้าตามข้อมูลสุดรักเล็กจะเหลื่อมๆอยู่เล็กน้อยเนื้อตัวดูแน่นดูเป๊ะดูเป๊ะน้ำหนักไปปล่อยนี่ดูแล้วก็พอๆกันครับคู่นี้สดกับเก่าเลยนะครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดนี่อยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้า Facebook นะครับรุ่นน้องเป็นมวยเข่าแข็งแกร่งการแรงการชนน้ำอึดน้ำทนดีครับรายนี้ก็เป็นลูกชายของเน่าพลลูกพักคิดนะครับพ่อนี่จอมดีเดือดอดีตดาวดังเจ็ดสี่เลยนะครับวันนี้ก็จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะครับจุดเด่นของเจ้า Facebook เนี่ยเป็นมวยที่มีความพยายามสูงแล้วก็เข่าในที่แข็งแกร่งแข็งแรง ในส่วนของเพลงแข้งวงนอกนี่ก็มีบ้างประปรายนะครับ ส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าสุดรักเล็กรุ่นพี่ หรือเจ้าเด่นพรเพชรนะครับรายนี้ก็เป็นมวยรูปร่างดีดักเตะดักต่อยดักถีบครับแข้งสกัดแรงรายนี้ขวายาวขวายาวนี่มาสกัดตลอดนะครับส่วนในก็มีตีสู้วงนอกนี่ดูใช้ได้ครับเจ้าสุดรักเล็กแต่ว่าวงในเนี่ยจะต้านเข่า Facebook ไหวไหมต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าทรงมวยแกก็จะดูออกเขินๆหน่อยนะครับโดนหนักโดนแรงแล้วก็มีโครงเคร่งครับ คู่ที่สองของรายการครับตลาดซับขึ้นมาอยู่ที่ Facebook ตั้งต่อเจ็ดต่อสี่นะครับคู่นี้เป็นเทียบไปแล้วผมก็ชอบทางฝั่งทางด้านเจ้า Facebook นะ หนุ่มนั่นหนุ่มสดครับรายนี้เดินเตะเดินต่อยบุกบูสู้ดีแล้วเข่าในของ Facebook แกเหนียวแน่นครับแกมีทั้งเด้งแล้วก็มีทั้งยัดแล้ว Facebook แกขยันยกขยันเสียบบวกกับทีมเชียร์ ดี เอฟ ซี เยอะเบียดไปเบียดมาน้องทีพี่ทียืดเยอะระยาวเนี่ยมองดูว่าธาตุมวยอาการมวยเนี่ยจะดูแข็งแกร่งกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้าน Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยมองดูชนะเจ้าสุดรักเล็กเกียรติสมนิดหรือเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ รูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่ครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับรุ่นฟลายเวททางซ้ายมือเกงสีแดงนี่คือเจ้าเดชพานุสอพงษ์อมร นักชกวัยยี่สิบปีครับจากสุราษฎร์ธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเดชพานุรายนี้เริ่มจากชนะคะแนนเพชรปภาพรลูกบ้านใหญ่ ที่สตูลนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ช่องเจ็ดและหลังสุดไปชนะคะแนนเจ้าเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังของเดชพานุรายนี้ฟอร์มสด ภูธรเมืองกรุงนี่ชนะตลอดส่วนคู่ชกทางขวามือเกงน้ำเงินรายนี้ก็ฟอร์มสดเช่นเดียวกันนี่คือเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยหรือเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง นักชกรุ่นน้องครับวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ผลงานฟอร์มหลังของเพชรนพเดชเริ่มจากชนะน็อกที่สอง เพชรเมืองทองสอพงษ์อมรนะครับชีอ้อมน้อย จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้ายอดกันชนะนครศรีที่อ้อมน้อย หลังสุดชนะคะแนนเจ้าเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ที่ราชดำเนินครับเมื่อสิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับคู่รองของรายการนี่มาสดเจอสดเลยนะครับผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็ไร้พ่ายสดจากไร่มาด้วยกันนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเดชพานุขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ นะครับรูปร่างช่วงชกนี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่สอพงษ์อมรที่จังหวัดสงขลาส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเพชรนพเดชขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสามนะครับลดไปหนึ่งปอนด์รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรปล่อยปล่อย ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่นพเดชมวยไทยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คู่นี้เป็นมวยที่รูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่แต่ถ้าดูตามข้อมูลดูละเอียดละเอียดเนี่ยดูเดชพานุจะเหลื่อมๆอยู่เล็กน้อยนะครับเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะด้วยกันครับแต่น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยเพชรนพเดชจะดูใหญ่กว่าเดชพานุอยู่โลถึงสองกิโลกรัมนะครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเดชพานุนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยสูงยาวเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแทงเจ็บเลยครับดูว่าจะได้รอยได้ใหญ่แล้วก็เวทนี้พิกัดเนี่ยดูจะคุ้นชินแล้วก็ คุ้นเคยกว่าช่วงหลังเจ้าเดชพานุจะชกอยู่ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เป็นประจำนะครับดูว่าจะได้ในเรื่องของ อ่าความเป็นธรรมชาติของเวทที่ชกอยู่ต่อเนื่องแล้วก็เป็นประจำในเวทนี้แล้วรูปร่างแกเนี่ยดูแล้วเวทพิกัดนี้ก็ไม่น่าจะเสียเปรียบรูปร่างใครนะครับแต่ว่าเจ้าเดชพานุเวลาโดนอัดโดนเบียดหนักๆเนี่ยจะมีอาการแกว่งแกว่งนะครับ ในส่วนของ อความสดนี่จะดูเป็นรองส่วนคู่ชกเจ้าเดช เพชรนพเดชรุ่นน้องครับรายนี้ก็เป็นประเภทมวยรูปร่างดีเช่นเดียวกันครับเดินได้ถอยเป็นมีบู๊มีบุญนะครับรายนี้ครบเครื่องอาวุธมวยดูดีครับเจ้าเพชรนพเดชมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่ารูปร่างจะสั้นกว่านิดนึงแล้วเพชรนพเดชเนี่ยแกมาจากมวยเวทเล็กครับมาจากหนึ่งร้อยแปดล่าสุดนี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไฟนี้มาหนึ่งร้อยสิบสองนะครับความคุ้นชินในเวทในพิกัดเนี่ยจะจะดูเป็นรองนะครับคู่ที่สามของรายการครับคู่นี้ตลาดทรัพย์เปิดมาอยู่ที่เจ้าเดชพานุตั้งต่อสิบต่อเก้าคู่นี้ใกล้เคียงคู่ขี้กันเลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างโครงสร้างช่วงชกแล้วก็อาวุธมวยที่ดูคล้ายคลึงคู่นี้ประเภทสดกับเก่านะครับเมื่อเป็นที่เป็นแล้วผมออกชอบทางฝั่งมวยรองนะชอบที่เจ้าเพชรนพเดชครับรุ่นน้องรายนี้หนุ่มแน่นหนุ่มสดแล้วเดินได้ถอยเป็นช่วงหลังเพชรนพเดชแกพัฒนาทุกไฟเลยครับวงนอกเบสิกเพลงแข้งดีครับซ้ายหน้าขวาหลังทำงานตลอดเข่าในเพชรนพเดชก็มีจับมีขวางจังหวะเบียดเบียดเกมคู่ขี้มีเหลี่ยมตัวเข้ามาช่วยด้วยรายนี้ทักษะ ไอ คิว แบบพริบมวยดีนะครับมองว่าเบียดไปเบียดมาน้องทีพีทีเนี่ยดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่รองของรายการครับออกชอบหลังฝั่งเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยดูว่าชนะเจ้าเดชพานุสอพงษ์อมรนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเจ้าบ้านครับพันศักดิ์ววันทวีนักชกวัยยี่สิบห้าปีครับมวยจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับผลงานฟอร์มหลังของพันศักดิ์รายนี้มีชนะคะแนนเจ้าพลังบุญวสันใต้ในรายการวันจากนั้นแพ้น็อกที่สามให้กับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ครับในรายการวันและหลังสุดนี่ชนะคะแนนเจ้าสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินครับที่ช่องเจ็ดเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือแกนน้ำเงินครับรายนี้ผู้มาเยือนนะครับนี่คือเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นักชกวัยยี่สิบสี่ปีมวยจากจังหวัดชุมพร ผลงานฟอร์มหลังของเพชรน้ำหนึ่งครับมีชนะคะแนนเจ้ามังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับ จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเฉียบขาดปอพงสว่างที่ราชดำเนินและหลังสุดแพ้คะแนนให้กับเฉียบขาดปอพงสว่างอีกครั้งที่ราชดำเนินเมื่อกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังก็จะชกอยู่ ที่สนามมวยราชดำเนินนะครับตอนกลางคืนตอนค่ำๆนะครับในศึกในสายของเพชรยินดีไฟนี้ก็มาเป็นทีมเยือนนะครับคู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าพันศักดิ์ขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรปล่อยปล่อยหกสิบสามกิโลกรัมรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่เกียรติเพชรส่วนคู่ชกเพชรน้ำหนึ่งขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกขาด ศูนย์จุดสี่ รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร ปล่อยปล่อยหกสิบสอง หกสิบสามกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยต่อสุรัตน์ที่จังหวัดระยองนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างเพชรน้ำหนึ่งจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าส่วนพันศักดิ์ดูจะเสียไปช่วงเล็กน้อยเนื้อตัวดูเปี้ยทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็พอๆกันครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับพันศักดิ์นี่ก็เป็นประเภทเก่าเกมครับเดินได้ถอยเป็นนอกได้ในแก่งแล้วก็หลักเหลี่ยมดีครับรายนี้ครบเครื่องความคุ้นชินบรรยากาศในการชกกลางวันก็ดูจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าช่วงชกจะดูสั้นกว่านิดหนึ่งนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเพชรน้ำหนึ่งครับรายนี้เป็นผู้มาเยือนก็เป็นประเภทครบเครื่องเป็นมวยรูปร่างดีเขาในเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะชกกลางคืนนะครับในศึกสายของเพชรยินดีนะครับไฟนี้มาชกกลางวันชกตอนบ่ายๆก็ต้องจัดการบริหารพละกำลังเรี่ยวแรงให้ดีนะครับแล้ววันนี้เป็นทีมเยือนด้วยต้องทำให้เยอะทำให้ชัดอัดให้ขาดนะครับเพราะว่าถ้าคู่ขี้สูสีนี่บรรยากาศจะดูเป็นรองนะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้ต่างศึกต่างสายตลาดทรัพย์ขึ้นมาอยู่ที่เจ้าบ้านตั้งต่อห้าต่อสามคู่นี้เปรียบเทียบไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับอย่างพันศักดิ์ครับมองดูว่าจังหวะมวยดีครับรายนี้ดักเตะดักต่อยนะครับเขาในเหนียวแน่นแกมีล็อกสะพายแร่งที่ทำได้ดีนะครับรวมถึงเหลี่ยมตัวไหวพริบก็ดูดีด้วยและที่สำคัญครับความคุ้นชินบรรยากาศในการชกกลางวันนี่ดูจะได้เปรียบครับเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีเนี่ยดูจะเก่าเกมกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกฉบังฝั่งทางด้านพันศักดิ์ววันทวีดูว่าชนะเจ้าเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังช่างศึกมวยไทยเจ็ดสีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านบูเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับประเภทบุกบูสู้ดีครับแล้วเป็นมวยที่กล้าเตะกล้าต่อยอาวุธมวยหนักแรงด้วยต้นๆก็เตะขาเจาะยางส่วนหมัดส่วนศอกก็อันตรายนะครับจังหวะเข้าเบรกเขาทำออกเป็นชุดมองว่าชนะเจ้าไนท์ฮอคราชานนท์ส่วนคู่ที่สองนี่ออกชอบทางฝั่งทางด้าน Facebook ฟาร์มสุกกระบือไทยครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดบรรยากาศดี เสียงเชียร์ดีแล้วก็ เอฟ ซี เยอะครับสำหรับเจ้า Facebook และเป็นมวยที่น้ำอึดน้ำทนธาตุมวยดูดีด้วยเสียดสียืดเยื้อระยาวมากยกเนี่ยมองว่าชนะเจ้าสุดลักเล็ก เกียรติสมนิดหรือเจ้าเด่นพรเพชรนะครับส่วนคู่รองของรายการนี่ออกชอบเป็นมวยรองแล้วก็ชอบเป็นมวยดาวชาบูเลยครับไปที่เจ้า เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยครับช่วงหลังพัฒนาขึ้นทุกไฟเลยครับรายนี้มีทั้งนอกเป็นทั้งในหลักเหลี่ยมดูใช้ได้ ไอ คิว ไหวพริบมวยดีครับแล้วก็จังหวะมวยดูจะเนียบกว่าด้วยมองว่าชนะเจ้าเดชพานุสอพงษ์อมร และคู่เอกนำรายการครับออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะไปที่เจ้าถิ่นเจ้าบ้านอย่างพันศักดิ์ววรรณวีครับรายนี้ประเภทครบเครื่องคล่องนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับรายนี้เก๋าเกมครับและที่สำคัญครับความคุ้นชินบรรยากาศในการชกกลางวันดูจะได้เปรียบครับวันนี้มองว่าชนะผู้มาเยือนอย่างเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ